อ่าสวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีคร
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
อ่าครับส่วนวันที่ สิบหกครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะครับที่รอคอยครับเสี่ยจวนครับเลขวิ่งเงินล้านหรือว่าสายฝันเงินล้านเนาะครับงวดนี้ครับเพิ่นก็มาให้แนวทาง เอฟ ซี อีกแล้วครับใกล้ใกล้จ่อฮอดมือบุญบ้านเพิ่นแล้วเด้
ค่ะ
ครับบุญเสี่ยจวนวันที่สิบเก้าด้วยนะครับแม่นบ่ครับวันที่สิบเก้าที่จะถึงเนาะครับเนาะครับเสี่ยจวนเพิ่น
เออ อย่างพระ
อ่า เลี้ยงพระเฮ็ดบุญปีใหม่ก็ว่าได้เนาะ
เออเออ
บุญบ้านเนาะครับแต่ว่าเก้าสิบมันออกแล้ว
ปีใหม่ เออก็ยังว่าว่าอยู่เว่าไม่ออกก่อนเนาะ
<laughs> ครับอ่า ครับอ่าสวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีขึ้นหนึ่งครับสวัสดีครับเอ่อ
ครับสวัสดีครับเอฟซีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับให้เรื่อยๆให้ปีใหม่
ครับผม
สิมาบอกความฝันฟ้าว
ฟ้าวสิครับมื้อนี้
เออฟ้าวมาบอกความฝันให้เพิ่นฟัง
ป้าคือมาแบบรอๆแถวมื้อนี้รออีหลีว่าพระเอกเกาหลี
<laughs> เออเกาหลี
ครับผม <laughs>
<laughs> ใช่
เออ
พรุ่งนี้จะเฮงครับ พรุ่งนี้จะเฮง <laughs>
อืมคือคืออย่างมาบอกความฝัน
ครับผม
เมื่อที่มันใจร้ายฝันว่านัดยังนัดไปเนี่ยยิ้มไปบ้านเก่าหลังเก่าตอนนี้กี่ยี่รับกันเนาะ
ครับบ้านหลังเก่าอยู่ดอนพูนี่บ่ครับ
แม่ที่ดังพูดบนุ่งเสือเพราะว่าอ่านไปนะไปพ่อปลาติดเบ็ดเลย
ไปพ่อปลาติดเบ็ด
ปลาข้อติดเบ็ดตัวซ้ำนี่เลยซ้ำแกนื
อ มปลาคอใหญ่
แม่ติดแล้วพัดยุกก่อเขาลูกอุ้มนี่ก็จะดำหน้าบ่
ครับ
ดำหน้าเพราะว่ามันเขาเขียวแล้วนะอันนี้ก็เรียกเป็นเห็นแต่เบ็ดตีนยุกยุกแล้วไปเอาบ้านแล้วเป็นรูปเบิ้งป๊าดแบบค่อยง่ายอย่างเนาะ
ได้ปลาคอใหญ่
เออวันนี้อันนี้ปกติมันเฮียข้านั่นได้เอาฮันเบ็ดเพิ่น
ครับผมโอ
เอาฮันเบ็ดเพิ่นว่าตีน้ำมันเลย
้ เอาฮอดเบ็ดเพิ่นมาพร้อม
แม่มันก็เกี่ยวกับเขาว่าตัวใหญ่ใหญ่ซ้ำแขนผมนี่แหละ
ครับได้ปลาคอบ่ครับ
ปลาคอใหญ่ตัวนึงบัดนี้อ่าบัดนี้ซื้อเขาใส่ไปแล้วซื้อเขาใส่ไปเบ็ดเบ็ดเจ้าของเบ็ดเพิ่นอ่าเพิ่นใส่ไปเพิ่นเรียกว่ามันเพิ่นมาลักปลากันจะได้ให้นี่ว่าซั่นอันนี้ก็เรียกว่าเอาไม่เพื่อนรักของกูได้อันนี้หน้าอดีตหน้าหน้าท่านนี่เด้ครับเนาะเขาเลยสิย่างมาเขาสามคน
อืม ครับผม อื
บัดนี้ผมมันมีปืนเขาเลยเอาปืนที่ทับแบบผมโซ่ให้เขาเบิ่ง
ม ครับผม
เขาเรียกว่าโอ้ยเอารถครับเอารถสักกันมาสั่น
โอ้เขาเขาย่านเขาเลยบอกว่าเอาปลาโลดโอ้ครับ
เออ เขาเลยบอกว่าเอาปลาไปเอารถครับปลานั่นเพราะว่ามันถือแล้วเรียนมาดิเพราะว่าเขาให้ปลาผมตัวนึงเลย
โอ้เขาให้ปลาตัวหนึ่ง
เออผมเอาปืนคู่เขานะปืนที่ทับแปด
ครับผม
อะไรเขาได้ให้ผมเลยผมเรียกว่าหน้าผู้ใดคือถือว่าลักปลากันนั่นสินะ
ครับผม
ไม่ได้ผมผมได้ตีเลขนะ
ครับ
ไอ้ผมตีรอบเบอร์เนาะสามตัวตรงเลย
ครับผม สามตัวตรงเลย
ไอ้ เอฟ ซี สามตัวตรงเลยนะออกวันนี่เนาะ
ปาดอ่ะ
เอาตีให้เจ็ดแปดเจ็ด
ครับ เจ็ด
โอ้พ่อแม่แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปดอ่าครับแปด
เพราะว่าเมื่อใครก็มีปืนเป็นบ่
ครับผม
ทางซ้ายเจ้าของเนี่ยก็ตีเบ็ดใส่หน้าเป็นเจ็ดนะ
ครับผม
แปดเจ็ดแปด
เป็นเลขหาบด้วยนะครับเนี่ย
เป็นเลขหามว่าเลย
อื
เพราะเขาถือปืนทั้งถือป่า
ม โอ้ทั้งถือปืนทั้งถือปลา
ปืนกับป่าเขาว่าต้องเป็นแปด
ครับ
แต่ว่าอยากวิ่งก็วิ่งแปดนะครับ
อื
ถามว่า
ม
มักเลขตัวเดียวก็วิ่งแปดเลย
วิ่งแปดตัวเดียวครับ
แมน
แหมแปดโคโลบาทเนี่ย
แต่ว่าไอ้คอสโคอีกแล้วห้ามออกลูกอ่ะแปดเจ็ดแปดนอ
<laughs>
<laughs> คนก็จะถือหลายอีกละ
ครับผม
แปดเจ็ดแปด แล้วก็ปืนจุดสามแปดเอาสามแปดน้ำนอง
ครับผม
หน้าเพราะว่าจะเป็นหาซะเอาหาแปดให้นั่งเพราะว่า
สามแปดมันมาเสียเป็น
สามแปดห้าแปด
ห้าแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดหก
ห่วย ถ้ามันเป่าได้เยี่ยม
ย่านเป่าอยู่บ่ครับ
แปดแปดนี่มันเนี่ยนะ
แปดแปดเป็นบ่ครับ
อืม แล้วก็เจ็ดเจ็ดไป
เจ็ดเจ็ดพร้อม
แมน เท่านี้ละ
ครับแปดแปด เจ็ดเจ็ดอ่า
เออตืมตืมเหล็กเบิ้ลไห้น้ำ
ครับเสี่ยจวนเติมเลขเบิ้ลในสองคู่นะครับเนาะ
เออมัน
มีแปดแปดกับเจ็ดเจ็ด
เพราะว่ามันฝันคักใช่ไหมแต่ว่ามันถือแล้วหลังมัน
ฝันคักเป็นบ่เสี่ย
ฝันคักจนตกใจหมดเลย
อืม
ซื้อมาแล้วอะไรก็ได้ซื้อแล้วแล้ว
เสี่ยจวนยิบไปแล้ว
แมน
ครับสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยบ่ครับนี่
ได้เลย
ได้เลย
มั่นใจวันนี้มีแปดครับ
มันใจงวดนี้มีแปด
เออ
แล้วครับเบิ้ลนี่มาประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับมันเบิ้ลนี่
เบิ้ลกา ให้ยักเอายักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เบิ้ลนี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับอ่า
เออเจ็ดเจ็ดกับแปดแปด
ครับเจ็ดเจ็ดกับแปดแปด
แล้วถ้าตัวมั่นใจที่สุดคือคือเจ็ดแปด
มันใจที่สุดคือเจ็ดแปดอ่าครับผม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
ครับผมเสี่ยจวนคือมั่นใจคือเจ็ดแปดเพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นอ่าไปทงหน้าใส่เบ็ดบ่
เออเออบัวมาใช้เบ็ดยางมาบาน
โอ้ยางมาบ้าน
วันนี้ไปพ่อเออ ปลาที่เบ็ด
ครับไปไปไปพ่อปลาที่เบ็ด
เออ ปลาที่เบ็ดอยู่หันพอดีนะ
ครับผมก็ก็ได้ได้ปลาเขาไง
ก็ได้ก็ได้เอาปลาอยู่ในหัน
ครับ
เอาปลาอยู่ในหันเรื่องเพิ่นอ่ะ
ครับผม
เพิ่นจะว่ามันคือมาลักปลากันมาสั่นบ่ได้ลักเลยครับ
ครับผมอืม
มันหน้าผู้ใดอย่างเขาเลยแรงมาใส่ได้ยกปืนใส่เขาเบิ่ง
ครับผม
ก็ก็เรียกว่า แปดเจ็ดแปด
ครับ
เออ
แปดเจ็ดแปด
เออ
อืมเนี่ยครับแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเพราะอ่าคุณพ่อคุณมากคุณก็จะกลับขอนแก่นแล้วครับผม
เออ เออเออ
เสี่ยจวนใหม่แนวทาง
เออถ้าให้เอาแล้วเรียกเราพ่อมันว่ากระไดแปดเจ็ดแปดแล้วมันลืมเลย
ครับอ่าฟัน ฟันไว้ <laughs> มันจะเลื่อมเด้
ที่ว่าอ่ะเออที่ว่าอ่านมาเอาผู้เดียวว่าเป็นแค่เลยว่ามาบอกเลย
อ กระเป๋ามาบอกขี่จวดจัดมาเลย
เออญาติญาติญาติพระเจ้าว่าท่าน
แบบบ่ได้นัดหมายเลย
บ่
มือนี่แบบมาแบบบ่ได้นัดหมายได้แตงโม
ค่ะ
เออ
เสียจวน
จวดจ้าดเลยค่ะ
คือวิ่งให้คันแม่นวิ่งคือวิ่งแปดเอฟ
วิ่งไปแล้วก็ได้กินละ
อ่าวิ่งแปดบ่อึดอยู่อึดกิน
เพราะว่ามั่นใจแล้วมันทั้งปืนทั้งป่า
ค่ะ
ครับผม
ปืนปลา
เทั้งปืนเทั้งป่า
เออปืนก็ต้องเป็นแปดที่นั่นนะ
ปืนก็ต้องเป็นแปด
ป่าก็ต้องเป็นแปด
ปลาก็ต้องเป็นแปด <laughs>
หน้าผมก็เจ็ดถึงขั้นเบ็ดไอ้เจ็ดอะ
ค่ะ
เออขั้นเออเจ็ดแปดนะเต้
เจ็ดแปดอะ แปดเจ็ดแปด
ค่ะเสี่ยจวนมาเบิ้ลเนาะค่ะ
แปดเจ็ดแปดครับนี่
อาที่ออก ตัวตัวบนนี่อาจจะออกแปดเจ็ดแปดก็ได้เนาะ
ครับผม
ตัวล่างอาจจะออกแปดแปดที่เจ็ดเจ็ดก็ได้อย่างนี้นะ
เอออ่ะ เอฟ ซี
เออขอโทษล่วงหน้าเออ
อ่า ครับผมขอโทษล่วงหน้าถ้ามาบนมาล่างเนาะครับเนาะ
แม่คิดว่าอย่างว่าผมว่าล่างอยู่เพราะว่าวันที่แล้วก็ถูกเห็นไหม
ครับผม
วันนี้จัดเป็นอัลบั้มชุดพิเศษ
งวดงวดมึงนึงไอ้สามหลักสามมาเก่าอยู่เด้
ว่าว่า เขาเยอะเขาเออเยอะก็ได้นะว่า
มาหลักร้อยครับเออมาหลักร้อย ครับมาหลักร้อยถือเขาคือกันครับว่าว่ามาหลักร้อย
เออว่าว่าว่าเขาเพราะว่าอยากได้ อยากได้บนอยากอยากได้รักเสียบรักหน่วยนี่แม่
อยากได้หลักสิบหลักหน่วยอยากได้เข่งเข่ง
เคียงเคียงเลย
งวดนี้คิดว่าบ่พลาด
บ่พลาด
อ่าครับผมเกียรติ
เอาให้ได้เด้อแม่ไพ่ก็ได้อย่าลืมเด้อ
ครับ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
แปดเจ็ดแปดเออ
เออแปดเจ็ดแปดอ่าครับผม
เอาให้มันได้อย่าให้นั่น
ครับผม
อย่าอย่าผิดหวัง
ครับ
ครับ
หายากคือยังดีๆก็จะฝันได้เนาะ
ครับ เป็นแนวทางครับ
ส่วนสิฟันได้ครับฟันกับฟันได้แบบแข็งๆได้กำได้จับฮอดปลา
เออ เออเมื่อนี้กับ
ได้จับฮอดปืนได้กำปืน
กับปืน
อืม
เออยังเบี้ยงนอกเขาจะกระโทษมาถามนี่ก็จะบอกเขาจะแล้ว
บอกแล้ว
บอกเลย
เมื่อนึงจับปืน
เขาบอกเมื่อคืนนี่เออมือซ้ายกับปืนมือขวากับป่า
กำปืน
อ๋อโถ่ ที่นี่คักให้กวนเนาะ แปดเจ็ดแปด
<laughs> เอาแปดเจ็ดแปดย้ำอีกแล้ว
เออ
เออ
ค่ะ
จะได้กับพ่อพา
ครับผม
ให้ติดแปดไว้ผู้หญิงวิ่งนะสมมติว่าวิ่งกันพันหนึ่ง วิ่งแปดซะ
ค่ะ
ครับโอ
เออ้ วิ่งแปดสักพันหนึ่งก็ได้สามพันแล้วบนน่ะ
คือว่าบ่ทิมแปดคือบ่อดตาย
แม่น
อ่าครับผม
วันนี้มั่นใจครับ
ครับงวดนี้มั่นใจขันบ่ทิมแปดบ่อึดอยู่อึดกิน
อืม
ครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนได้หลายครับที่มาแบ่งปันนะครับแนวทางอ่านักวิ่งนักแลน
ครับครับ
ค่ะ
หรือว่าตัวเลขคำนวณหรือว่าสายฝันเงินล้านของเสี่ยจวนนะครับเนาะ
อืม อืม
เอฟ ซี ก็รอคอยว่าเสี่ยจวนมาไปเนาะไปเนาะเมื่อวานนี่ก็ถามครับมื้อนี้เสี่ยเพิ่นก็มาบอกความฝันสู่ฟังแล้ว
บอกให้เราจัด
ค่ะ
อ่า
ให้เราจัดอัลบั้มชุดพิเศษเลย
จัดอัลบั้มชุดพิเศษให้แล้ว
เออใส่โตร่มดาวเนี่ย
ครับเออ จัดหนักจัดเต็มให้แล้วตัวลมหนาวอ่าครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆครับอ่ะอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับ
อ่างานดีเด้อ เอฟ ซี ให้ให้ เอฟ ซี ซื้อเลขให้ให้ทาเอาโลด
ครับผม
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
อืม
ห่วยยิ้มก็จะได้ไปหาไว้ได้เนี่ย
หาไว้เด้อบ่ได้คุยโม้เด้อนี่ของแท้
บ่ได้
ค่ะ
เด้อ
คุยหมู่ครับของแท้นะครับเด้อ
ค่ะ
อาอายุวันโนสุขังพระลังขอให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี ผู้ขารับรับด้วยด้วยเออ เอฟ ซี ยิ้ม เอฟ ซี แตงโม
ค่ะ
ครับผม
เอฟซีเขียวแอร์เนาะ
พอแค่
ครับผม
ค่ะ
ให้ร่ำด้วยทุกคนเด้อของน้องไอ้เพื่อนเนาะ
ค่
ครับ
ของแตงโมของไอ้อะไรครับยังล่ะน้องหญิง
ะ ณัชชา
ครับนักซ่าครับผม
นัชชานะโอเคเอาเอาซะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ับครับสดๆมันๆนะครับเด้อเสี่ยจวนที่เพิ่นเสียสละเวลาอันมีค่านะครับเพิ่นกับธุรกิจหลายครับมาแบ่งปันแนวทางครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมอื่น
ค่ะ
ครับเสี่ยจวนเพิ่นฝันว่าเพิ่นย่างพาทงหน้าย่างเมียบ้านว่าซั่น
ค่ะ เมียบไอ้ไปบ้านเก่ายัง
ครับเออ ไปบ้านเก่าบ้านเก่าเพิ่นก็เก้าศูนย์นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ครับบ้านเก่าคือบ้านคนพูดนะครับไม่ใช่บ้านเก้าศูนย์ดอก
<laughs>
ครับ ครับไปแล้วไปพ่อเขาเจ้าใส่เบ็ด
ค่ะ
อ่าเบ็ดบัดถือปลาตัวใหญ่ใหญ่ปลาคอ
ค่ะ
อ่าตัวใหญ่ดีได้ยิ้มบ่ท่านว่า ครับเพิ่นบัดจับขั้นเบ็ดขึ้นมาข้างหนึงบัดกำปืน
ค่ะ
อ่ากำปืนสั้นนะ ครับวันนี้เพิ่นเลยตีปลาเนาะครับเสี่ยจวนเลยตีปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดอ่าเป็นแปดเนาะครับเสี่ยจวนเพิ่นเลยตีให้เจ็ดแปดเจ็ดแปด ครับแปดเจ็ดแปดเด้อครับเด้อแปดเจ็ดแปดเพราะว่าอ่ะขั้นเบ็ดเพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดปลาก็ตีเป็นแปดปืนก็ตีเป็นแปดอ่าสำหรับเลขคำนวณอ่าเลข
ค่ะ เลขวิ่ง
เพิ่น วิ่งให้ก็คือแปด
ค่ะ
ครับสำหรับจับสองตัวก็คือสามแปดห้าแปด เจ็ดแปดแปดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดแตงโม
ค่ะ ระวัง งวดนี้ระวังเบิลค่ะ
อ่าระวังเบิ้ลนะครับเด้อ
ค่ะ สำหรับเสี่ยจวนเนาะค่ะ
ครับอาปูกับมาเบิ้ลกันได้จับลูกปิงปอง
ค่ะ <chuckles>
ครับอ่าของเสี่ยจวนกับมาเบิ้ลตรงกัน
ค่ะ
ของเสี่ยจวนมันมาแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดของปูบัดเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
อ่ะครับพี่น้องว่ามันจับใส่กันแล้ว ครับอ่า อันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะครับสายฝันเงินล้านหรือว่าเลขวิ่งเงินล้านครับเพิ่นยากปานใดครับเพิ่นกามา
ค่ะ มาแบบสายฟ้าฟาดเลยค่ะ <chuckles>
มาแบบ ด่วนเลยยิ้มเอาว่าเพิ่นมาหยังวะ
<laughs>
ครับตอนนี้กิ่งมันโทรมาบอกก่อนนั่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอ่าแอดยิ้มเหรียญบ่ได้ตั้งกล้องไว้เลย
ค่ะ
ครับจับจูดหาเหรียญนี่ละตัวเพิ่นสิเข้าบนเข้าล่าง
ค่ะ
ของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะสามตัว เสี่ยจวนถือว่า
แปด เจ็ด แปด
อ่าคันซื้อไว้ได้แล้วคือนอนถาได้เลยสั่นว่า
ค่ะ
บ่ทิ่มแปดคือได้เลย อ่าสามตัวจับให้คือแปดเจ็ดแปด แล้วก็สองตัวสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็แปดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะอ่ะแตงโมยังเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุก ๆ ท่านโชค ๆ หมาน ๆ ยิ้มแล้วก็รักษาสุขภาพเนาะ ช่วงนี้ค่ะอากาศมันหนาวค่ะ
ครับผม ครับให้รักษาสุขภาพครับอากาศมันหนาวนะครับเนาะความเจ็บใหญ่ใดความไข่ยาให้มีครับสกๆมันๆลำๆได้ด้วยแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกับขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ